สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แบงค์แทรกเตอร์ สี่ ล้อซิ่งนะครับ วันนี้ วันนี้ก็อยู่กับ ผมนะครับ นี่วันนี้ก็อยู่กับ บี สอง สี่ ครับ สองศูนย์ แล้วก็ คันนี้ก็จะเป็นโฟล์คลิฟต์ครับ เพิ่งจะ ถอด ของไป ซ่อมครับจอดซ่อมงานเสร็จแล้วครับ เพิ่งจะสั่งอะไรอยู่ครับโฟล์คลิฟต์เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ช่างยังมา ให้ช่างทำนะครับพรุ่งนี้เพราะว่าสั่งอะไร ซ่อมไม่เป็นครับโฟล์คลิฟต์ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดู ช่างเขามาซ่อมกันนะครับโฟล์คลิฟต์ โอเค เดี๋ยววันนี้ วันนี้ก็ จะพามาทำความรู้จักกับ รูสลักแขนกลางนะครับ สามรูครับมันมีสามรูเดี๋ยวเรามาดูกันว่า สามรูนี้จะใช้กับอุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรนะครับ เวลาเราใส่ผาน เวลาเราไถ เราจะ ใช้ จะใส่รูไหนนะครับเพื่อจะให้มันไถดีแล้วก็ คือว่าไถแบบ เบารถนะครับ แบบประหยัดน้ำมันประหยัดประหยัดสุดๆไถแบบ พวดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันต้องใช้ยังไงโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ครับ นี้นะครับตอนนี้เราก็ อยู่กับเจ้า บี สอง สี่ นี่ ตอนนี้ก็ติด เขาเรียกว่า เครื่องตัดหญ้านะครับเครื่องตัดหญ้า ใส่เครื่องตัดหญ้าอยู่นะครับ ก็จะใส่ รูกลางนะครับจะใส่รูบนก็ได้เครื่องตัดหญ้านะ เพราะว่าถ้าใส่ รู ล่างสุดมันก็จะยกสูงนะครับ มันจะทำให้เห็นไหม เพลาตัวนี้นะครับมันก็จะ กากาบงกากบาทนะครับมันจะอยู่ข้างในนี่นะครับ ตอนนี้มันมีปลอกสวมอยู่ มันจะทำให้กากบาทเรา พังไว เวลาเรายกนะครับพอดี บางครั้งเราก็ยกเราก็ลืม ยกสุด เวลาเราไม่ปลด พี ที โอ นะครับมันก็จะทำให้ อุปกรณ์ของเรามันเสียหายเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันเลย เอาตอนแรกเราจะเอา รูข้างบนก่อนนะครับ รูนี้รูนี้ดูนี่ มันมีสามรูสังเกตดู แต่ไม่รู้ว่าของพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับจะใส่รูไหน เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละรูนะครับ รูข้างบนนะครับรูนี้ รูข้างบนสุด กับรูที่สองนะครับจะใช้กับเครื่อง นี่ครับ เครื่องตัดหญ้าเนาะ ใส่กับจำพวกเครื่องตัดยงตัดหญ้า นี่ครับให้ดูเครื่องตัดหญ้า นี่ จากที่ผมใช้มานะครับ คือว่าใส่รูนี้เหมาะสมสุด ใส่รูสองก็ได้ โอเคนะครับ รูแรก มันจะเป็น ถ้าใส่กับผานพวนนะครับ รูแรกนะรูแรกจะเหมาะกับนี่ครับเครื่องตัดหญ้า กับรูสองนะครับ แล้ว เวลาเราใส่ผานพวนนะครับเราจะใส่ รูที่สองนะครับถ้าจะให้มัน ใช้กับดินร่วนนะครับ รูที่สองจะใช้กับดินร่วน ครับ ดินอ่อนๆนะครับ เราจะใช้รูสองครับจะใช้รูแรกก็ได้ถ้าใส่ผานนะครับ แล้วรูที่สามรูสามของเรา ถ้าใส่กับผานพวน จะเจาะแข็งนะครับแต่ว่าดินแข็งๆอะไรพวกนี้นะครับ เราจะ เล่นกับดินแข็งๆได้ มันจะเข้าดีกว่ากันนะครับคือว่า หางมันจะยกสูงด้วยนะครับหาง ไฮดรอลิกของเรานะครับ มันจะยกสูง นี่ให้ดู ตอนนี้เป็นรุ่นเล็ก แต่จะใช้กับทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะรุ่นใหญ่ก็ตามนะครับจะ เราจะใส่แบบนี้ แต่รูรูที่สาม จะใช้กับ ผาน ผานสามนะครับเขาเรียก ผานบุกเบิก คือว่ามันจะลงลึกและยกสูง โอเคนะครับ มีสามรู แต่ถ้าเป็นรถของผมนะครับรถผม ผานพวนเนาะผานพวนผมจะใส่รูที่สอง แต่แขนอะไรพวกนี้ก็ ของผมมันใช้ คือว่า ปรับสองข้างได้ครับแต่คันนี้มันเป็นรถเล็ก จะใส่ข้างเดียวนะครับ ปรับตั้งในข้างเดียว ครับผม แต่วิธีตั้งผานนะครับผมก็ได้ทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วว่าควรตั้งยังไง ไปดูกันในคลิปเก่าๆได้นะครับครับผม โอเคนะครับเราก็ได้ความรู้ เกี่ยวกับ ไอ้รูสลักแขนกลางนะครับ โอเคมันก็มีแค่นี้แหละครับ สรุปนะครับคือว่ารูข้างบนนะครับจะใช้กับดินอ่อนดินร่วนคือว่าเป็นดินร่วนดิน ไม่มีความแข็งมากนะครับ หนึ่งกับสองใช้ได้ครับดินร่วนแล้วก็ ถ้ารูสองกับรูสามนี่จะใช้กับดินแข็งนะครับ ดินแข็งมากๆใส่ไว้ใส่ไว้สำหรับเจาะแข็งเลยนะครับคือว่า ถ้าเราเจอดินแข็งแล้วก็ลงมาเปลี่ยนครับแล้วก็แล้วก็ตั้งผานใหม่ ถ้าพื้นที่เพราะว่าพื้นที่หน้างานมันไม่เหมือนกันนะครับเวลาเราไปไถ ไถนาไถสวนไถไร่ก็อีกแบบนึงครับเวลาปรับ โอเค นี่ก็เป็นคลิป ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับก็เอามาฝาก ให้พี่ๆเพื่อนๆที่มีรถแทรกเตอร์นะครับ ได้รู้กันแล้วก็นำไปปรับใช้กันนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็น ต่างจากผมนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็มีความรู้ ด้านนี้นิดหน่อยนะครับก็เอามาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังกัน โอเคนะครับ อยู่ข้างหลังนี่อีกคันนึงครับเป็นโฟล์คลิฟต์ คันนี้ก็ รออะไรนะครับ รอช่างมาทำ ซ่อมไม่เป็นครับ เดี๋ยวจะดู หาความรู้จากช่างก่อนพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ช่างจะมา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าช่างจะทำอะไรกันบ้าง นี่ครับให้ดู นี่เป็นเครื่องโฟล์คลิฟต์ อันนี้รุ่นมันนะครับ รุ่นนี้นะครับ น่าจะ ตันครึ่งนะครับรถคันนี้ใช้แก๊สนะครับ รถเป็นเครื่องแก๊สนี่ครับ ตอนนี้ก็ถอดท่อออกไปทำเพราะว่าท่อขาดนะครับเวลาตอนที่ทำงานนะครับ ท่อมันขาด เดี๋ยวใครอยากรู้เรื่อง โฟล์คลิฟต์นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ช่างจะมานะครับ นี่ ช่างบอกว่า ตอนแรกนะครับอาการปั๊มคลัตช์ครับปั๊มคลัตช์ครับ ตรงพักเท้าเนี่ยครับ ถือว่าไม่ใช่ปั๊มของมันนะครับ เวลา ทำงานนะครับมันก็จะลำบาก เวลาเราใส่เกียร์ปุ๊บรถมันจะไปเองอยู่นะครับ แล้วก็ ความร้อนขึ้นนะครับความร้อนขึ้นก็คือนี่ครับ ใบพัดน่าจะใส่ผิด เนาะเห็นช่างว่านะครับ ผมก็ไม่รู้ แล้วก็รถสตาร์ทติดยากนะครับ สตาร์ทเครื่อง เวลาสตาร์ทก็มัน สตาร์ทนานครับ กว่ามันจะติด นี่ครับอาการที่มันสตาร์ทไม่ติดครับสตาร์ทติดยากคือว่านะครับ คือว่าเครื่องนี้มันใช้สองระบบนะครับ ใช้แก๊สกับน้ำมันคือว่า เหมือนน้ำมันท่วมหัวเทียนนะครับแต่อันนี้มันเป็นแก๊ส ท่วม หัวเทียน แก๊สท่วมนะครับเห็นช่างว่าต้องเปลี่ยนชุดซ่อม ชุดซ่อมครับ ชุดซ่อมหม้อต้มเนาะ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆครับมาฝาก นี่ครับ ให้ดูเครื่อง น่าเป็นเครื่องสี่สูบ สี่สูบไหม สี่สูบครับสี่สูบเล็ก เครื่องเบนซินนะครับนี่เป็นเครื่องเบนซิน สองระบบแก๊สด้วย หม้อน้ำรั่วด้วยนะครับก็เอาหม้อน้ำ ไปทำใหม่ นี่ครับอาการของมัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างยามาแล้วครับ เรามาดูกัน ว่าช่างจะทำอะไรบ้าง นี่ครับกระบอก กระบอกคลัตช์ไม่ใช่ของมันครับดัดแปลงใส่โอเค นี่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับครับผมยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปโอเค เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวจะมาดู เจ้าโฟล์คลิฟต์นะโอเคครับครับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับครับผมครับสวัสดีครับ